สำหรับโครงการ Thailand Smart Soldier Strongman Challenge ปีที่ สาม ทีมพิชัยภักดีนะครับ หลังจากที่พวกเราได้รับกิจกรรมนี้มานะครับ เราก็ได้เตรียมทีมการเตรียมทีมของเรา เราก็ได้รวบรวมน้องๆจิตอาสาในการเข้าโครงการของทีมพิชัยภักดี เรามีการให้น้องๆลงทะเบียนหมอพร้อม ฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็มก่อนออกปฏิบัติงานนะครับ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเยาวชนที่ได้ลงพื้นที่ตลอดจนครอบครัวและประชาชนที่เราเข้าไปทำการช่วยเหลือนะครับ ทีมพิชัยภักดีนะครับ เราก็รวบรวมน้องๆที่อยู่ในทีมของเรามาช่วยกันทำเจลล้างมือ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับ เจลล้างมือกำลังขาดแคลนและเป็นการลดต้นทุนของประชาชนในการซื้อเจล เราก็ทำเจลเพื่อไปแจกจ่ายให้กับประชาชน ตลอดจนไปให้ความรู้กับประชาชน ลงพื้นที่ให้ความรู้ในการฉีดวัคซีน การลงทะเบียนหมอพร้อม แจกแมส แจกเจล แอลกอฮอล์ ให้ความรู้ในการเฝ้าระวังในการป้องกันการติดเชื้อของโรคโควิด สิบเก้า เข้ามาช่วยเหลือให้ความรู้ตลอดจนดูแลสุขภาพของประชาชน โดยน้องๆได้ทำน้ำฟักทอง ไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลเพื่อดูแลสุขภาพของประชาชน บริการน้ำดื่ม น้ำนมถั่วเหลือง ให้ความรู้ และรวมถึงกรอกข้อมูลและแนะนำในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน
สร้างกำลังใจให้กับคนที่เขาสูงวัยเนาะถึงไม่สูงวัยเขาก็รักเขาก็ชื่นชมที่ตัวเองติดในหัวใจเพราะอะไรเนี่ยลูกหนึ่งทุกคนเป็นผู้ชาย แต่พฤติกรรมที่ทำออกมาเนี่ย มันมันเข้าไปอยู่ในใจคนนะหนูเข้าใจไหมแล้วก็อ่อนโยนทีนี้อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมที่ควรจะเสริมต่อนะลูกเนาะเพราะฉะนั้นพวกหนูเป็นผู้ชายพอหนูไปทำงานนะ
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ซึ่งมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจึงสร้างอาคารเพื่อสำหรับตรวจโควิดให้กับผู้เดินทางมาต่างจังหวัด ทีมพิชัยภักดีของเรา ก็เป็นจิตอาสาที่เข้ามาช่วยในการสร้างอาคารกลุ่มนี้สำหรับพวกเราทีมพิชัยภักดีนะครับ เยาวชนลูกหลานของพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะครับ ก็ขอแรงกายแรงใจและก็แรงเชียร์นะครับ ของพี่น้องชาวไทยทุกท่านร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ของมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า และ Facebook ของกรมกิจการพลเรือนทหารบก ฝากติดตามเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย